ว้าว ห้องนอนลูกสาวน่ารักมาก เราสามารถใส่เตียงที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่สามารถทำงานก็ได้เก็บของก็ได้ เพราะว่าห้องนอนห้องเล็กอะ่ะ ไม่เล็กเลยสำหรับบ้านหลังนี้ ลองนอน test นิดนึง อืมยังรู้สึกโปร่งโล่งสบาย คนรุ่นใหม่ต้องไม่พลาดที่จะออกไอเดียเก๋ๆทำตู้เสื้อผ้าในสไตล์ของตัวเองตรงนี้ได้เลย ห้องของหนุ่มๆก็ไม่แพ้กัน หล่อเท่หล่อเท่ ห้องไม่เล็กเลย หนุ่มๆสามารถเพิ่มฟังก์ชันอะไรได้อีกเยอะ สวยใสทันสมัยทุกมุมบ้านเลยเนี่ย และห้อง master bedroom ที่เวอร์วังอลังการแบบนี้ มี bay window ไว้ข้างเตียงจะนั่งพักผ่อนชมวิวตรงนี้ก็ทำได้ ห้องใหญ่มาก วางเตียง หก ฟุตแบบเหลือๆ นุ่มมากอะห้อง master bedroom กว้างมาก สามารถทำพื้นที่ตรงนี้เป็น walk-in closet ขนาดใหญ่ได้เลย วางตู้ทั้งซ้ายและขวาก็ยังพื้นที่เหลือๆ และห้องน้ำในตัวที่ขนาดกำลังพอดี โปร่งโล่งสบาย ถึงไหมล่ะกับบ้านที่ทำมาเพื่อคนยุคใหม่ บ้านศุภาลัยของใหม่ ศุภาลัย Tropical Series